สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวกล้องให้สามีกันแล้ว เมนูนี้ก็ถูกโรคหรือว่าถูกใจสามีแล้ว สามีบอกว่าหรอยจังเลยไก่ของเธอค่ะ ก็วันนี้จะเป็นไก่อบหมักแบบไทยๆ แล้วก็กินกับมันบดแล้วก็บรอกโคลีค่ะ ส่วนน้ำหมักไก่เนี่ยว่าก็จะใส่ซอสฝาเขียว ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำตาล หรือว่าใครมีน้ำตาลปี๊บ อันนั้นก็จะดีมากเลยนะคะ ว่าไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรนะคะ แววใส่ไปเลยตามความรู้สึกของแวว แล้วก็ค่อยจะชิมทีหลังค่ะ หลังจากนั้นแววก็ใส่สามเกลอที่แววตำลงไปนะคะ แล้วก็คลุกๆๆๆๆให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมสดหรือว่าเป็นวิปปิ้งครีมก็ได้ แล้วก็ชิมรสค่ะ ว่าหรอยละไหม ว่าจะให้รสชาติเนี่ยมันเข้มกว่าปกตินิดนึง เพราะเวลาเอาไปหมักไก่เนี่ยมันจะกลมกล่อมแล้วก็รสชาติหรอยกำลังดีเลยค่ะ จุ๊บจิ ทำหนุ่ยอย่างแรง ทำหนุ่ย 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 แพมน้ำไป มาทำมันบดกันต่อค่ะ ต้มมันไว้พลางกะแวบไปอาบน้ำให้เจคอบแป๊บเดียวเสร็จแล้วกะมันสุกพอดีเลยค่ะ วันนี้สูตรมันบดก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม ซ้ำๆกินเท่าไรก็สามีไม่เคยเบื่อแล้วก็ชอบมากเลยค่ะ แววใส่เนยลงไปแล้วก็ใส่นมจืดค่ะ หลังจากนั้นแววก็ปรุงรสด้วยพริกไทยดำ ผงปรุงรส เกลือ ผงกระเทียมค่ะ แล้วก็เคล็ดลับที่ขาดไม่ได้เลยคือสามีติดใจก็คือใส่ซาวเวอร์ครีมค่ะ วันนี้เจคอบกากินอาหารเหมือนข้าวห่อพ่อเลยนะคะ แม่ก็หมักไก่มาให้เจคอบละกัน แต่ว่าของเจคอบนี่ไม่ได้ใส่ผงปรุงรสอะไรมากนะคะ ใส่แค่นมแล้วก็ใส่เกลือกับพริกไทยดำแล้วก็กระเทียมนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ เป็นกาไก่อบน้ำผึ้ง แล้วก็อบไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปนอนไป มาเร็ว นอนกลางวันกันนะ เอาลูกเอาหมอนกางก็ มันบดแววตั้งไฟอ่อนไว้ให้มันเหนียวนะคะ ก็เสร็จแล้วหน้าตาก็น่ากินมากเลย แล้วก็ไก่แววนะคะทุกคน สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ให้ไก่มันนุ่มหน้าตาประมาณนี้ แววก็จะโรยผงปาปริก้านะคะ ให้มันมีรสชาตินิดนึง แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เผ็ดอะไร แล้วก็มาจัดใส่กล่องกันค่ะ เจคอบ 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 แม่พาลูกมาข้างนอก แม่พาลูกมาข้างนอก ต้องไม่ร้องนะ ถ้าลูกร้องแม่กลับทันที แล้วก็แม่จะไม่พามาข้างนอกแล้ว โอเคไหม นี่คือสิ่งที่เราต้องตกลงกันก่อนลงจากรถ โอเคไหม ไฮไฟว์ โอเค ขอบคุณครับยัง No ขอบคุณครับยัง ครับครับยัง ครับครับ <laughs> เจคอบ <laughs> อะไรลูก